ขับรถบ่อยแท้
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
วันนี้ขับรถบ่อยแท้
เออขับทุกวัน โอเค เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา <laughs> โอ้ย บักดำ พวกเจ้าไปอยู่ใส่มา <laughs> ไปอยู่ใส่กันมา ฮะ
แล่นเขาเจริญศิลป์มา
ไปอยู่ใส่กันมา
ใส่หลงทาง
พากันหลงทางบ่ <laughs> พากันหลงทางบ่ ฮะพากันหลงทางบ่
รถไม่มาลงทางเหรอ
<laughs>
โอ้เมื่อกี้ ฮะ แวะไปเรือนจำมาด้วยเมื่อกี้ ฮะ
พูดครับพูด
ไม่อนุ
คนที่นี่เขาแกล้ง
รู้เป็นไร
อีหยังก่อ
แกล้งหลับในแล้วแกล้งเป้ไปเป้มาไอ้นี่โทรมาใหญ่เลย กูโทรหามึงไงโทรหาที่โก้ให้มาขับแทนกูกะเล่นพวกมึงไง
เออ
ชะล้อนะ
โอ้
เออ
ชะล้อมาไงนี่
เออ
ชะล้อจะตรงเขาจะไปทางไหนวะ
ทางบ้านกล้องห้วยไร่ครับ
ว่าแล้วมันใกล้กว่ากันแก
เอาเคลียร์เป๋าไอ้เมื่อเคลียร์เป๋าไอ้
ไปไป
ย่ามเงินนะครับ
ร้องลั่นเลยครับ
แกง
ฮัลโหล เวลามานอนดิเจ้า เวลามานอนดิเจ้า
มารับมานอนแล้วเสียงจากมาแล้วไผสิรับแล้ว
2 3 4 พันครับ
มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ไปทำอะไรกันอยู่
ใครเราผิดชอบด้วยนะครับ
ก็อยากรับ
ใครอยู่เนี่ยเอามาลงเนาะ
โอ้มาแล้ว
ไปก่อนได้
โอ้
กระเป๋าลุงกิมบอกอยู่ท้ายรถลุง แล้วสมบัติจะเอง
มาแล้ว เมื่อยบ่ปู เมื่อยบ่
ขับรถขับอย่างนี้จะลักษณะว่า
<laughs> นะครับผมพากันมาฮอดกันเบิดทุกคันแล้วนะครับผมเนาะ โอ้ รถซื้อแกงคือมาฮอดก่อนหมู่เนาะรถซื้อแกงข่อย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยรถชิปมาถึงคนแรกเลย
<laughs>
จะหายปิดประตูหลังรถอะ
เป็นไงล่ะเจอรถซื้อแกงอ่ะ
แซงได้ยังไง
เออรถซื้อแกงแซงได้ไงเนี่ยฮะ
มืดท้ายดิ พูดไปไหมอ่ะ
แม่จ้าบ่อยากจะ ข้ามเขา
ฮะ
ข้ามเขาก็มูทุกคนน่ะหอดดอก
<laughs>
หอดจอดก่อน
ของข่อยแลนเขาจะเลื่อนเสร็จแล้วเหยียบขนาดทางตรงเนาะ
นี่เสื้อพี่
ฟังกันตลอดเลยวะ
โอ้ขับรถอะไรก็ลูกเป๋
ฟังกันเป็นยากันงงนอนนะ
มันฟังอีหยัง
ฟังอะไร
ฟังอันนั้นอีกบ่โอ้
ฟังนั่นฟังดานจะมี
<laughs>
ยาแก้ง่วง ขับรถไปเลยว่ะโทรหาวอนาทีทำเป็นไม่รับเลยนะ คันเบาทุ่งก็ตกใจ กินข้าวให้ย่าที่ทอดไข่ไว้
โอ้
แจ่วหิวข้าวแล้วกัน มาปูยังมารถอยู่บ้าน
เสียรถไปจอดแล้วสิไม่กินข้าวน้ำดอก
รถแม่
โอ้
ปูคือรถแม่ เฮ้ยเจ้าตะกี้มอไซค์ตอนไหนมืดไป
มีคลิปตุนมาแล้วป่ะพวกนี้
<laughs> พากันไม่คลิปตุนไว้แล้ว
บ่ยากดูที่เรามือกันมือ
ดูดคลิปไผ่
บ้านแห่บ้านแห่บ้านใช่ป่ะ
ลืมมันลงไป
ลุงไปป่ะล่ะ
ก็ไปแล้วเนาะกระถินเพื่อนแหม่
ครับมาที่โก
โอ้
ตื่นเที่ยงก็มาเที่ยงก็มา
ไม่ได้มา
โอ้กินตามทางเลย
เสื้อแขนยาว
นะครับผมทีนี้ก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับผม เข้าเฮือน <laughs> แยกย้ายกันเข้าเฮือนนะครับผม
หาแก่งวิธีครับ ว่าวิธีเนี่ย
มันขับคุณนะ ขับแกล้งเราไปไอ้โกมาโดน
เรือปลาไม่ติดเบ็ด ปลาไม่ติดเบ็ดเลย
กะว่าเอ้ยเร็วๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าให้เหยียบมา
มาติดเบ็ด
พอบอกให้มึงส่งโลมาให้มึงจอดส่งโลมาให้มึงจอด ไปส่งก็เข้าเรือนจำนู่น <laughs> มันโกหกแล้วมา แลนเขาจะเลื่อนสินเลย
ส่งมาอีกรอบหนึ่งปักอยู่ที่แยกกุลคำ
<laughs> ส่งอีกรอบนึงยูซีแยกกูเลือกข้ามปังมุดให้
เราก็ส่งไปดิวังองค์ปู่ใกล้ๆกันเลย เป็นไง ครับผมพี่โอ้ยหนาวพักผ่อนก่อน
ไว้แก๊ง500นี่มันไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ
ก็จะได้คือไงอ่ะรู้ทันว่ะ
งูตะไฟไงเลยอ่ะ เพียพอเงียบแต่ตอนมันโทรมาพอมันมาปุ๊บลงหัวหัวขวนมาได้เลย ผิดปกติเอามือนี่ ตื่นมานอน ตื่นมานอน
แต่ประกล้ารับเลยติ
เออก็รับ
เออ
ไปเราไปครับ
นะครับมาถึง
ขับรออยู่ว่าไอ้ชิดทำไมมันช้าจังวะ มาถึงก่อนเราอีก
นะครับลุงพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับ มองหลัง เอ้ารถพี่นาทีก็หายไปไหนวะ
เดี๋ยวจอดเที่ยวหรือไม่จอดอ่ะ
เออพากันไปเข้าห้องน้ำไม่จอด
โอ้ยที่ไปจอดครับโทรบอกเว้ย
อุตส่าห์แซงขึ้นมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวมาบมาบแล้วพากันขี่ผ่านเบิด <laughs> จิโกเฝ้าแล่นเงียวขนาดนั้น
พี่หน้าที่กลับบ้านเลยเหรอครับ
ไปบ้านม่วง
จำไม่ได้เมียไม่เข้าบ้าน
เออว่าแล้ว
เอาแล้วกูมันกลับไอ้นู่นบอก
แล้ว
ครับคุณนุครับ
ครับผม
ไป
ไม้ลงกี่โมง ครับต้นไม้ลงกี่โมง
เดี๋ยวลงกี่โมงอ่ะ
บอกมึงนุเอาต้นไม้มาลงเด้อมืออื่นน่ะ
โอ้ย ที่บาย นะครับผมแยกย้ายกันกลับบ้าน เอาเบิ่งด้วยนะรถเพิ่นมาจอดขวางหน้าเราเท่านี่แล่นต่ำซะเนาะ ไปครับผมเราก็กลับบ้านนอนได้แล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ